สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Patcha Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ ในด้านการงานการเงินและโชคลาภให้กับชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 14 กุมภาพันธ์นะคะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นผลการทำนายอาจจะตรงกับบางท่านนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับบางท่านเลยก็เป็นไปได้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะ พัชชาได้ทำการอธิษฐานจิตนะคะ เลือกไพ่10 ใบให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ในการทำนายดวงในเดือนกันยายนนี้นะคะ ด้านการงานการเงินและโชคลาภนะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง ในส่วนของตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ Queen of Wands นะคะ หรือว่าราชินีไม้นะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนฉลาด มีไหวพริบที่ดีนะคะในการทำงาน แล้วก็ทุกอย่างอุปสรรคนะคะ เหมือนแมวดำเนี่ยค่ะที่ผ่านเข้ามาเนี่ย คุณเอาอยู่นะคะ คุณสามารถแก้ไขอุปสรรค แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ เป็นคนที่มีความ เป็นคนทำงานเก่งอะค่ะนะคะ มีความสามารถนะคะ แล้วก็ บางท่านเนี่ยได้รับความไว้วางใจได้ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะในองค์กรนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะทำงานอะไรเนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ราชินีองค์นี้ท่านถือดอกทานตะวันอยู่ด้วยนะคะ อีกมือหนึ่งท่านก็ถือไม้ ซึ่งยอดของไม้เนี่ยก็มีต้นไม้เล็กๆงอกเงยอยู่ ก็คือไม่ว่าจะทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ บรรลุเป้าหมายที่ต้องการทำนะคะ ตัวตนของคุณก็ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ด้วยความสามารถของคุณเองในด้านของการงาน ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาคุณสามารถ ทำได้ทุกอย่าง แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง แล้วก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของงานไม่น่าเป็นกังวลอะไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของไพ่ตำแหน่งสิ่งแวดล้อมนะคะ คุณได้2ดาบนะคะ บางท่านอาจจะเหมือนกับต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ มีเรื่องบางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจ แต่ว่าคุณเองยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ก็ ยังไม่สามารถตัดสินใจได้เหมือนกันว่าจะเลือกซ้ายเลือกขวา หรือว่ายังไงดีนะคะ ยังอยู่ในหัวนะคะ ยังอยู่ในกระบวนการคิดวิเคราะห์อยู่นะคะ ซ้ายก็ดีขวาก็เด่นนะคะ ก็ยังไม่เลือกอะไรนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณานะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจ แต่ว่ายังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ โอเค แล้วก็ไพ่ในส่วนของ สิ่งที่คุณคิดนะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่หรือว่า ไพ่ความคิดของคุณได้6ดาบนะคะ ความคิดของคุณบางท่านอาจจะอยากที่จะหันหลังให้กับปัญหาต่างๆอะค่ะ อยากที่จะหันหลังแล้วก็เหมือนกับมุ่งไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ มุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ทิ้งปัญหาอะไรต่างๆไม่สนใจแล้วนะคะ อยากจะออกไปบางท่านอาจออกไปพักผ่อน พักใจนะคะ หนีปัญหาไปชั่วคราวนะคะ เพราะว่า บางอย่างคุณก็ไม่สามารถแก้ไขได้ บางอย่างเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนอื่น เกิดจากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมมันไม่ได้นะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องเบรกมันก่อนนะคะ คุณบางท่านเนี่ยก็เลือกที่จะ ขอออกไปหาอะไรที่มัน ทำแล้วสบายใจนะคะ ทำไปก่อนนะคะ เรื่องที่ไม่ดี เรื่องปัญหาความคลื่นอะไรที่มันถาโถมเข้ามาทิ้งมันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราเอาตัวเองให้มันโอเคก่อน ไปเยียวยาตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงแล้วเนี่ยหนทางข้างหน้าเนี่ยมันก็ ไม่มีอุปสรรคอะไรด้วยนะคะ ถ้าคุณบางท่านที่อยากที่จะออกมาจากปัญหาตรงนี้นะคะ ข้างหน้าของคุณนะคะ ก็มีสิ่งดีๆรออยู่นะคะ คลื่นลมไม่แรงเท่ากับอดีตที่ผ่านมานะคะ ใครที่อาจจะกำลังคิดตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากปัญหานะคะ ก็ลองทบทวนดูนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอในข้างหน้าเนี่ยมันก็จะ เหมือนกับสงบอะค่ะ เหมือนกับ คลื่นในแม่น้ำมันจะไม่มีเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ การที่หันหลังออกมานะคะ ออกมาจากสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะเหมือนกับว่าชีวิตคุณจะ สงบสุขมากขึ้นนะคะ ยังไงเราก็ลองดูเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณได้4ดาบนะคะ อดีตที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเหมือนกับเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันทำให้คุณเหมือนกับค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วก็อยากที่จะเหมือนกับอยู่กับตัวเองนะคะ อยากที่จะ พักผ่อนใจ คล้ายๆกับใบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับ6ดาบใบนี้เลย 4ดาบกับ6ดาบนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตอะค่ะ แล้วตัวคุณเองคุณก็ไม่อยากเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นน่ะ คุณอยากที่จะถอยตัวคุณเองออกมานะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองเงียบๆ ยังไม่อยากจะเข้าสังคมนะคะ ยังไม่อยากจะ พบปะพูดคุยกับใครเนาะ อยากที่จะเหมือนกับรีชาร์จตัวเองนะคะ คิดทบทวนอะไรต่างๆนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็ถ้า บางท่านชอบนั่งสมาธิก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าการนั่งสมาธิก็จะทำให้เราเกิดเหมือนกับมีสตินะคะ แล้วก็ เดี๋ยว ในเรื่องของปัญญานะคะ ก็จะตามมานะคะ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ นะคะ ที่จะผ่านเข้ามาได้นะคะ หรือว่าบางท่านจะต้องเหมือนกับใช้เวลาเยียวยาตัวเองไปนะคะ ปล่อยให้เวลานะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่าง แล้วก็สิ่งที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะคะ บางท่านอาจจะเหมือนกับมีความรักที่มัน เหมือนกับมีความรักที่ดีนะคะ ที่เพิ่งผ่านเข้ามา มีคนเข้ามา มอบไมตรีจิตนะคะ มีคนเข้ามาจีบนะคะ หรือบางท่านเนี่ยคบกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าอายุเท่ากันก็เป็นไปได้นะคะ ที่ผ่านมาก็น่าจะมีความรักที่โอเคอยู่ มีความสุขอยู่นะคะ แต่ว่าในตอนนี้คิดว่าบางท่านอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างแล้วอยากจะหนีออกมานะคะ คือบางท่านอาจจะคิดว่ามันจากที่เคย รักกันนะคะ มีความสุขดี ตอนนี้มันเหมือนกับเริ่มมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็น่าจะยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้พูดคุยกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่งก็เป็นไปได้ นะคะ อุ๊ย ขอโทษนะคะ ไพ่ร่วง โอเคค่ะ แล้วก็ ในตำแหน่งของอนาคตอันใกล้นะคะ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นในเร็วนี้นะคะ ก็คือได้ Page of Swords นะคะ หรือว่าเด็กถือดาบ ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ ก็อาจจะคุณอาจจะรู้สึก เบื่อเบื่องานเนาะ รู้สึกว่า เหมือนกับว่าทำงานแล้วมัน เรื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยมี passion ในการทำงานมากนักนะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะกำลังวางแผนที่จะ ทำงานอะไรใหม่ๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ในเร็วๆนี้ แต่ว่าในช่วงนี้ก็น่าจะยังอยู่ในช่วงของการวางแผน แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ Page of Swords ก็คือเหมือนกับ อยู่ในช่วงของการวางแผนงานนะคะ สำหรับบางท่านที่อยากที่จะทำงานอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ทำงานเสริมนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นในมุมมองของความสัมพันธ์นะคะ สำหรับความสัมพันธ์ที่มีประเด็นปัญหาก็คิดว่าต่างฝ่ายน่าจะต่างฝ่ายต่างแอบส่องกันนะคะ แอบส่องแอบสืบกันนะคะ เป็นไพ่ของการสืบส่องนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดคุยนะคะ แค่แอบสืบดูว่าเขาทำอะไรอยู่ อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ไพ่ตำแหน่งปัญหานะคะ คุณได้ Knight of Cups นะคะ หรือว่าอัศวินถ้วยนะคะ คิดว่านะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะ คนที่คุณเคยคบด้วยอะค่ะ เขาจะกลับมาง้อนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นเลยนะ ขี่ม้าแล้วก็กลับเข้ามาเหมือนกับง้อนะคะ เข้ามาขอคืนดี เข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ หน้าตาขึงขังจริงจังเลยนะคะ คือเหมือนกับบางท่านนะคะ อาจจะ เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือว่า คนรักเก่าเนี่ยกลับเข้ามาคืนดีก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าไพ่อยู่ตกอยู่ในตำแหน่งปัญหา ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าปัญหาก็คือว่าคุณเองยังไม่พร้อมที่จะ คืนดีนะคะยังไม่พร้อมจะคืนดีหรือเปล่า นะคะสำหรับบางท่านเนาะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะไพ่อัศวินถ้วยท่านเนี้ยบางท่านนะคะถ้าเป็นในเรื่องงานก็อาจจะเบื่อรู้สึกเบื่อหน่ายเหนื่อยๆกับการทำงานนะคะทำงานแบบรูทีนนะคะเหมือนกับ เข้า 8:30 เลิกงาน 5 โมงเย็นแบบนี้ทุกวันก็เลยจะค่อนข้างเบื่อๆแบบเหนื่อยๆกับการทำงานนิดนึงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้ก็คือน่าจะรู้สึกว่าเบื่อ การทำงานนะคะจริงๆแล้วอยากจะให้ถ้าเบื่อนะคะลอง เหมือนกับว่าหาอะไรที่มันรีแลกซ์ตัวเองทำดูนะคะหลังจากเลิกงาน ฟังเพลงดูหนังดู YouTube หรือว่าดูซีรีส์นะคะคือหาอะไรที่มันทำแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขนะคะแล้วก็เราจะได้เหมือนกับทิ้งอารมณ์ที่มันเบื่อหน่ายตรงนั้นออกไปอะค่ะนะเพราะมันเป็นพลังงานลบๆอะค่ะไม่อยากจะให้ทุกคนมีพลังงานลบๆอยู่ในตัวนะคะพยายามปล่อยมันทิ้งไปนะคะเลิกงานแล้วก็คือกลับบ้านแล้วก็หาอะไรที่มัน เราทำแล้วมีความสุขนะคะแล้วก็ทำมันนะคะพักผ่อนนะคะไพ่ใบนี้ก็คือไพ่พักผ่อนเหมือนกันพักผ่อนเยียวยานะคะเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะแล้วก็อย่าพยายามที่จะคิดแล้วมันทำให้เราเกิดยิ่งเบื่อนะคะยิ่งเซ็งเข้าไปใหญ่เนาะ โอเคค่ะยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ไพ่ในตำแหน่งของแนวทางการแก้ปัญหานะคะ คุณได้7เหรียญนะคะ อาจจะบางคนทำงานเหนื่อยหนักนิดนึงนะคะคือคิดว่ามันเหนื่อยอะทั้งลงแรงลงเวลาอะไรต่างๆเลยนะคะงานค่อนข้างหนักนะคะแต่อยากจะให้มองนะคะว่าสิ่งที่คุณทำมามันไม่เสียเปล่านะคะถ้าเป็นในเรื่องของเม็ดเงินคุณก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะหรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกนะคะ เจ้านายคุณนะคะหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเขาก็จะเห็นถึงการที่คุณเหมือนกับว่ามุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำไปทั้งหมดนะคะมันไม่ได้เสียเปล่านะคะอยากจะให้คุณคิดว่าทั้งหมดมันไม่ได้เสียเปล่าสิ่งที่คุณลงมือทำอะค่ะทุกคนเห็นนะคะแล้วก็ ในเร็วๆนี้นะคะคุณก็จะได้รับ ผลตอบแทนต่างๆนะที่คุณเหน็ดเหนื่อยกับมันน่ะคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะเข้าหาตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะยังไงแล้วก็ตั้งใจทำงานเนาะสู้ๆนะคะ โอเค แล้วก็ ไพ่ตำแหน่งความในใจนะคะคุณได้ The Hierophant นะคะหรือว่าไพ่พระสังฆราชนะคะชาวมังกรนะคะคิดว่าส่วนใหญ่เลยนะคะท่านเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ชอบทำบุญด้วยนะคะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษเชื่อในเรื่องของเวรกรรมนะคะ โดยส่วนใหญ่เลยคิดว่าเกิน 80% เลยของชาวมังกรนะคะ เท่าที่สัมผัสมา เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจคุณนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเองอะค่ะ เหมือนกับว่าเวลาที่เจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆอะ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ด้วยความฉลาดของคุณ ด้วยสติปัญญาของคุณเนี่ยค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ ราชินีถือไม้ ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ จากสิ่งที่คุณคิดดีทำดีนะคะ บางท่านชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ คุณก็จะได้เก็บ เกี่ยวนะคะ ผลบุญต่างๆ เหล่านี้ติดตัวคุณไปด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมังกร ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบสรุปนะคะ ในเดือนกันยายน คุณได้ Devil นะคะ The Devil จริงๆก็ไม่ใช่ไพ่ที่เหมือนกับว่าน่ากลัวนะคะ หน้าไพ่อาจจะดูน่ากลัว เพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นเทพที่ดูแลยมโลกอะนะคะ เป็นไพ่ของเขาเรียกว่า ต้องระมัดระวังในเรื่องของกิเลสนิดนึงนะคะ ในเดือนกันยายนบางท่านอาจจะอยากได้ ของอยากได้โน่นอยากได้นี่มากกว่าปกตินะคะ อาจจะเป็นช่วงของเขาเรียกว่ากิเลสเข้าครอบงำนะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าคนเรานะคะ มันก็ มีความต้องการนะคะ จะมากจะน้อยหรือว่าอยู่ในช่วงเวลาไหนๆเนี่ยก็คือว่า เราทุกคนมนุษย์ทุกคนล้วนมีกิเลสนะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ ชาวมังกรในเดือนกันยายนบางท่านอาจจะ มีความอยากได้โน่นนี่นะคะ มากกว่าปกตินะคะ หรือว่าอีกมุมหนึ่งบางท่านนะคะ ต้องระวังในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะคะ ก็ยังไงถ้ามีใครชวนเล่นการพนันหรือว่ามีใครชวนไปกินเหล้าหรือว่า ชวนในเรื่องอบายมุขต่างๆ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ยับยั้งชั่งใจนิดนึง จริงๆแล้วโดยพื้นฐานคุณเป็นคนดีนะคะ อยู่ในศีลธรรมเนาะ แต่ว่าเดือนกันยาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ามา แล้วทำให้เกิดเหมือนกับเซไปทางนั้นง่ายๆ เหมือนกับว่ามีกิเลสมีอะไรเข้ามาเกาะได้ง่ายๆนะคะ ก็ยังไงแล้วก็ ขอให้รักษากายใจให้ดีๆนะคะ อย่าเหมือนกับว่าอย่าเข้าไปลุ่มหลงในสิ่งที่มันเป็นอบายมุขเนาะ แล้วก็ระยะยาวมันไม่โอเคนะคะ ในเรื่องของอบายมุขต่างๆ ยังไงแล้วคุณเป็นคนพื้นฐานเป็นคนที่ดีอยู่แล้วนะคะ คุณมีเขาเรียกว่าศีลธรรมอยู่ในใจแล้วอะเนี่ยไพ่พระสังฆราชอยู่ในตำแหน่งความในใจเนี่ยนะคะ คือมีพระอยู่ในใจตลอด แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณด้วยนะคะ ก็ยังไงแล้วถ้าใครที่เจอปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกอยากหันหลังให้อะค่ะ รู้สึกอยากปลีกวิเวกนะคะ คุณก็อยู่กับตัวเองเลยค่ะ หาโอกาสเดินทางนะคะ เป็นไพ่ของการออกเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวด้วยเหมือนกัน การชาร์จแบตให้ตัวเองเนาะ การเยียวยาตัวเองนะคะ ลองดูเนาะ ในเดือนกันยายนเรามีวันหยุดหลายวันอยู่ ก็ลอง plan ดูนะคะว่า ออกไปเที่ยวที่ไหนใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะ เพื่อที่จะรับพลังงานบวกๆเข้ามานะคะ แล้วก็ ในอนาคตนะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ ให้พบกับสิ่งดีๆค่ะ โอเค ก็ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ